สบายอารมณ์ครับช้างป่ากินสบาย คนถ่ายก็สบายห่างช้างอยู่ประมาณสัก ห้าหกเมตรได้
เฮ้ยสามเมตร หนึ่งสองประมาณสามเมตร
อ่าสามสี่เมตรอ้าวเพราะวันนี้บอกสามเมตรสามเมตร สามเมตรเอามือ ช้างงวงมานี่ล้วงถึงเลยนะเนี่ย ครับไปไหนครับ โอ้สวยครับสวยสวยงามสวยงาม อย่ามาใกล้รถเกินเสียวลูกพี่ อ่าอย่าอย่าอย่า ครับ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  เรารู้จักกันแล้วนะ อย่านะครับ อืมกินไปลูก กินไปพี่ใหญ่กินไปครับ ผมอำนวยความสะดวกเนี่ยมาอยู่เนี่ยไม่มีใครไม่เคยไล่เลยเนี่ย แค่มาดูเฉยๆอยากกินกินไปเลยอยากกินอยากกินอยากกินนอนนอน ที่ตั้งสองหมื่นไร่
พี่มาแตะรถละ
ไม่แท้หรอก
ไปเลยไปเลย
หวยไม่ออกคันนี้ยังไม่ออกเลยจะมาออกให้หวยเลย โอ้แม่ในตัวเลอะเลยหลังอะ สวัสดีครับ กดเซลฟี่ได้ไหมเนี่ย
โอ้
ครับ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 โอ้ใกล้เกินแล้วครับ
บอกแล้วมาแตะรถ
อย่ามาแตะรถเนี่ย ห่างรถแค่สองเมตรเองอะ พอแล้วครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้หน้าตัวนี้ตกมันด้วยนะ
จะเล็กนี่นะ
เออดูที่น้ำมันไหลกำลังไหล
เออว่าใช่วะ
มันนิดหน่อย
เออน้ำมันกำลังไหลมา
ตัวเมียตัวผู้อะพี่
ตัวเมียตัวเมีย
ตัวผู้ ฮะ
อ๋อ
ดูดิใช่เหรอเพราะว่าหน้ามันดูผู้นะ
ใช่ไหม
ตัวผู้ครับตัวผู้
เออ น้ำมันเพิ่งจะเริ่มไหลอ่ะ
โอ้ชัดเจนเลยตัวเนี้ย ขอถ่ายไปเต็มๆเลยนะเออ ครับ มายืนให้ชมเลยครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ
ระยะสามสี่เมตรเอ้า
เออเนี่ย อยู่นั้นเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยวันจันทร์ก็ต้องไปทำงานแล้วเนี่ยไม่ได้ดูแล้วพี่ใหญ่ ให้พ่อเอาปฐมกับพ่อนินดูแลนะ อืมพูดไป เพราะมันใกล้เกินจนโทรศัพท์ผมซูมไม่ได้แล้วเนี่ย ซูมใกล้สุดได้แล้ว ขยายแบบ ใกล้สุดแล้วเนี่ย สวัสดีครับตัวเล็กออกมาแล้ว อ๋ออ๋ออ๋อ นี่จะเป็นช้างป่าหรือช้างเลี้ยงเนี่ยฮะ ฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะพี่
เออ จะเป็นช้างเลี้ยงเหรอ จะขอชื่อชื่ออะไรดีอ่ะ อ่าพอนิน ตั้งชื่อให้หน่อยตัวเนี้ย
<laughs> ไม่ไหวตกมันแล้วด้วย
อ่าชื่ออะไรครับ แฮปปี้มีแล้วชื่อไหนเนี่ย ชื่อสุขสันต์นะเดี๋ยวให้ชื่อสุขสันต์นะเนี่ย สุขสันต์ครับ
ดูลักษณะมันพี่ ตรงไหนวะ
สุขสันต์นะ
อ่ะสุขสันต์คุณสุขสันต์
อ่าคุณสุขสันต์ นั่นตัวที่สองตัวเล็กกับช้างน้อยอ่าช้างน้อยมีชื่อแล้วช้างน้อยไม่ต้องกลัว ช้างน้อยมีชื่อแล้ว
จะตกมันจริงๆไหมตัวนี้
อืม
ตกนิด
เขาเรียกว่าตกมันระยะที่หนึ่ง
เนี่ยนะ
เริ่มไหลออก
มันมันน้อยเลยนะ
มันก็จะ ช่วงนี้หน่อไม้มันเยอะไงกินหน่อไม้นะตกมันนะ
อ๋อ
สังเกตดูช่วงหน่อไม้ออกเนี่ยช้างตกมันเยอะ
ไม่ต้องมาครับไม่ต้องมาครับ
มานะพี่
ไม่ต้องมาครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ ไม่ต้องตัดหรอกครับมันไม่ไม่แตะหรอก พอแล้วครับไม่แตะครับไม่แตะเอ้ย พอแล้วพอแล้ว
แตะรถละแตะรถละ
พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวบอกฟังฟังอยู่สุขสันต์ รับชื่อใหม่เหรอสุขสันต์
เออเขาอยากจะแตะรถไปหน่อย
สุขสันต์ สุขสันต์เอ้ยชื่อสุขสันต์นะเล็บขาวโชว์เล็บแล้ว สุขสันต์ครับสุขสันต์
เนี่ย ระยะสองเมตรเดี๋ยวพี่
สุขสันต์ครับ
ไอ้หูแหว่งหน่อยวะพี่ หูขวาแหว่ง
อย่างนิดนึง
นิด
เออ
หูซ้ายสมบูรณ์
สุขสันต์ครับ สุขสันต์ครับสุขสันต์
เฮ้ยพี่ข้างหน้ามาอีกนะ
สุขสันต์เป็นน้องแฮปปี้นะหรือเป็นเพื่อนแฮปปี้ก็ได้เออ เออ พอใจเหรอสุขสันต์
ไปกินกันได้ไปลุกไป ไม่ทำอะไรหรอกเนี่ยเจ้าของพื้นที่เขามาดูพวกหนู เนี่ย
ได้ไปหากิน
เนี่ยหัวหน้าเสด็จเขามาดูเนี่ย
นี่แหละก็ได้ อยู่ใกล้ๆนั่นแหละไม่เป็นไร
กินไม่ทัน
เออ
ไปลุกไปไปหาอะไรกินกันไปลุกไป
ไม่ไปก็ได้หรอกมันอยู่ได้ <laughs> อยู่ให้เราชม <laughs> อยู่นั่นแหละไม่ต้องมาแล้วเสียว ตัวใหญ่อะ สุขสันต์ตัวใหญ่อะ ครับ โอ้ยร้องให้ดูฟังเลยด้วย สุขสันต์ครับ ได้กินตัวไหมเนี่ย ทีหลังกินนี้ไม่ต้องไล่นะทำไม กินสามคนรวมกัน
เนี่ยเจ้าของพื้นที่เขามาดูลูก เจ้าของพื้นที่เขาดู เขามาดูความเป็นอยู่พวกหนูแหละ ว่ากินอยู่กันยังไง
เออ ฟังไว้ฟังไว้
นะ ไม่ต้องมากินแล้วหาอะไรกินกันไปลุกไป
อ๋อ อ่านโผล่มาแล้วตัวนั้น <laughs> ไอ้ตัวเล็ก ทางน้อยเหรอ
ไปลุก แล้ววันนี้ทำอะไรอ่ะเนี่ยฮะเจ้าของพื้นที่เขามาดูพวกหนูอะ เล่นเอาเจ้าของพื้นที่ขาสั้นเลยเนี่ย
โชว์ขาแล้ว ไอ้ตัวนี้มันเป็นนมใหญ่แล้วผู้ตัวเมีย
โอ้ยตัวผู้พี่ซูมซูมกระเจียวมันนะพี่ไอตัวเล็กอะ
มันได้กระเจียวออกแต่ตัวนี้มันตัวผู้ตัวเมียเนี่ยตัวแรกสันเนี่ย เป็นนมใหญ่แท้
พี่ พี่ถมซูมไปตัวเล็กกันดิ
ไอ้ตัวนี้ช้างน้อย
อ้าวเหรอ
ช้างน้อย
นั่นน่ะกระเจียวมันนะ
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียอะไรสุขสันต์ สุขสันต์ เป็นสาวเหรอ เป็นสาวแล้วเป็นหนุ่มสุขสันต์
เนี่ยเขามาดูพวกหนูเฉยๆลูกเออเนี่ย
ดูนี่แม่ส้มเนี่ย ซูมสุดแล้วเนี่ยโทรศัพท์มา วันนี้ ถ่ายสองกล้องเลยนะเนี่ย คนเดียว ครับ จะมาแตะรถให้ได้อะ เอามาแตะมาแตะเฉยนะห้ามเตะ กล้าแตะเปล่า
เข้ามาดูลูกเจ้าของพื้นที่เข้ามาดู
โอ้ ข้างหลังมา ถอนหายใจมาเฮือกๆเลยเว้ย แม่ขี้แตกแล้วไม่ใช่ นี่ใครจะมีบุญบารมีได้ชมที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย ชมแบบ พอถ่ายรูปเซลฟี่ได้ไหมเนี่ย
มีสัญญาณป่ะ
โทรศัพท์ล็อกอยู่ไง ล็อกกล้องอยู่
หนักข้างหน้ารถมีเยอะร้องกัน
ที่มาไม่ทันนะ
น่ะตกมันมันออกนิดหนึ่งลูก ไม่เป็นไรลูกไม่ได้เป็นไรเจ้าของพื้นที่เขามาดูพวกหนูเฉยๆไม่มีอะไรหรอกลูก
เดี๋ยวมันจะเริ่มไหลมาเรื่อยๆ
ไม่มีอะไรลูกไป
เขามาเล่นด้วยเฉยๆเดี๋ยว
เอาเอาไอ้ช้างน้อยมาต้องไว้ใจไม่ได้วะ
เอานะอารมณ์ดี ไม่ต้องถอยเออมา
ช้างน้อยไม่ต้องมาลูกไม่ต้องมา
เอ้ยช้างน้อยมา
ไม่กลัวใครแล้วกลัวช้างน้อยอย่างเดียวละลูก
สวัสดีครับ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  โอ้ร้องเต็มเลยเนี่ย ดูจริงตัวผู้ตัวเมียตัวเนี้ย ผู้ตัวเมียไม่โชว์ให้ดูเลยเป็นนมใหญ่อยู่ อ๋อไม่สบายแล้วนะ ครับ มาได้ช้างน้อยมาอีกแล้ว อ้อนแล้วมาอ้อนทำอะไร อ๋อมาล้วงดูของเขา
อยากรู้ตัวเมียตัวผู้พี่ตัวหน้าเนี่ย
น่าจะตัวผู้
ไม่มีนะพอนมมันใหญ่อะผมว่าน่าจะตัวเมียนั่นนะ นมใหญ่อะ ช้างน้อยโผล่มาเองนะ ทักตัวผู้ตัวเมียนะไปซะแล้ว สุขสันต์ ได้ชื่อใหม่ตัวหนึ่งละ
ลักษณะแบบไหนพี่ หูแหว่งข้างขวาใช่ไหม
ส่งลูกไปโรงเรียนตอนเช้า ออกไปสักทุ่มหนึ่งก็ ถึงวันโป่งก็น่าจะมาสักห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม ขอให้ดูช้างพอ ตัวเล็กตัวเล็ก ชื่ออะไรเนี่ยตัวเล็กเนี่ยให้ชื่อไหม โอ้ตั้งไม่ไหว คุยให้ฟังทุกวัน ไปเจอไม่ต้องไล่นะทีหลังนะ พูดให้ฟัง ไม่แปลกนี่มาแล้ว ครับคุณแม่ สุขสันต์มาอีกเหรอ อ่ามาอีกแล้วครับสุขสันต์ จะมาแตะรถให้ได้เลยเหรอ เออ สุขสันต์เนี่ย อืม ขอเซลฟี่หน่อยทำยังไงเซลฟี่ได้วะเนี่ย โทรศัพท์ลงก่อน มายืนข้างๆนี่แล้วเซลฟี่แล้วเออ